สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมวันนี้อยากจะขอหันมา เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่บ้านเราวันนี้อาจจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงก็ว่าได้ก็คือการท่องเที่ยวครับ ในขณะที่เศรษฐกิจทางด้านเกี่ยวกับเกษตรของเรา ได้รับผลกระทบอย่างมาก หรือแม้กระทั่งเศรษฐกิจทางด้านส่งออก ก็มีปัญหา ประเทศไทยนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ตอนนี้กำลังมีการเติบโต ทางด้านเศรษฐกิจนั้นถือว่าน้อยที่สุดในภูมิภาค แต่ถ้าหากเรามาเปรียบเทียบกับ ในช่วงสองปีก่อนนั้นจะเห็นว่าเราเติบโตอย่างมาก แต่ในขณะเดียวกันถ้าไปเปรียบเทียบกับประเทศข้างเคียงของเรานั้น วันนี้เราถือว่าบ๊วยนะครับ เพราะว่าเราเติบโตแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆในขณะที่ชาวบ้านนั้นเติบโต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้เรายังสามารถเติบโตได้ดีก็คือการท่องเที่ยวครับ การท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นในช่วง ปีนี้น่าจะเป็นช่วงปีที่ถือว่ามีสถิติของนักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศไทยมากถึง สามสิบ กว่าล้านคนเลยทีเดียว ถ้าเกิดเราไปดูในนั้นก็มีประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนั้นมาจากจีนนะครับ ถ้าเราไปดูถึง สิ่งที่วันนี้สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเรานะครับ สุวรรณภูมินั้น ปีนี้น่าจะมี นักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ ในสนามบินนั้นมากถึง ห้าสิบ กว่าล้านคนเลยทีเดียว ถ้าสนามบินสุวรรณภูมิบวกด้วย สนามบินดอนเมืองแล้วแล้วก็ยังมีอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคน วันนี้กรุงเทพนั้นมีความสามารถในการรองรับ นักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางได้มากถึง แปดสิบ ล้านคน ประเทศไทยตอนนี้กำลังต้องขยายสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิให้มากขึ้นแล้วนะครับ นั่นก็คือความได้เปรียบทางด้านการท่องเที่ยว จึงไม่น่าแปลกนะครับที่วันนี้ การท่องเที่ยวของเราขยายตัวอย่างสูงเลยทีเดียว ผลประโยชน์ของการท่องเที่ยวเรานั้นวันนี้ถือว่านำมาซึ่งค่าใช้จ่ายในเรื่องที่อยู่ที่พักอาหารแล้วก็เรื่องของช้อปปิ้งนะครับ วันนี้ประโยชน์เหล่านี้นั้นมีมูลค่า หนึ่งล้านล้านกว่าบาทเยอะเลยทีเดียว ตรงนี้นั้น ถือว่ามาช่วยเศรษฐกิจไทยในขณะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่ เราจะคงจะต้องไปดูกันคราวหน้าแล้วล่ะครับว่าถ้าหากว่าเรามีทำเลที่ดี บวกกับ ความสามารถของสนามบินที่ดี การท่องเที่ยวเหล่านั้นน่าจะพัฒนาไปอย่างไรในอนาคตครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ